เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากลูกอมคาราเมล นี่คือสินค้าชิ้นแรกที่ทำจากคาราเมลและส่วนผสมจากหอยนางรม ริอิจิ เอซากิ ผู้ก่อตั้งที่เติบโตมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยา ปิ๊งไอเดียขึ้นขณะที่เขาเนี่ยได้ไปเจอกับชาวประมงที่กำลังต้มหอยนางรมอยู่ เอซากิที่อยากทำผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพอยู่แล้วเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าหอยชนิดนี้อุดมไปด้วย Glycogen เลยนำไปวิจัยต่อ จนค้นพบว่าสารนี้ช่วยเติมพลังงานให้ร่างกายได้จริง ซึ่งเหมาะมากกับคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะเด็กๆในสมัยนั้น ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องการสารอาหารตัวนี้มากที่สุด เขาจึงเริ่มต้นผสม Glycogen จากหอยนางรม ลงไปในขนม เพื่อให้เข้าถึงตลาดได้ง่ายกว่าการขายอาหารเสริมหรือยาแบบตรงๆ จากน้ำต้มหอยในวันนั้น สู่บริษัทมูลค่าแสนล้านเยนในวันนี้ นี่คือ สาม สิ่งที่ทำให้แบรนด์กูลิโกะยิ่งใหญ่ หนึ่ง Brand Reputation and Trust กูลิโกะสร้างชื่อเสียงและความเชื่อมั่นมาอย่างยาวนานผ่านการตลาดที่เฉียบคมและสร้างสรรค์ ความจริงใจในการสื่อสารต่อผู้บริโภค และพิสูจน์ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพ สอง Portfolio Power กูลิโกะมี portfolio ที่แข็งแกร่งตั้งแต่ธุรกิจขนม เครื่องดื่ม ไอศครีม อาหารแปรรูป และสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพอีกมากมาย ทำให้กูลิโกะอยู่ในทุกช่วงเวลาของคนทุกวัย และ สาม Innovation และ อาร์ แอนด์ ดี เบื้องหลังทุกผลิตภัณฑ์คือนวัตกรรมที่ไม่หยุดนิ่ง กูลิโกะทุ่มวิจัยและพัฒนาเพื่อที่จะตอบโจทย์ไม่ใช่แค่ไลฟ์สไตล์ แต่ลึกซึ้งในเรื่องสุขภาพตามปรัชญาที่คุณเอซากิยึดมั่นจนถึงปัจจุบัน